ZTV.
สวัสดีครับ ZTV มาแล้วนะครับในช่วงของ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พามาเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะฮะกับคาเฟ่สุดเท่ท่ามกลางขุนเขานะฮะกับนี่นกกระจอกเทศด้วยนะครับที่นี่ชื่อว่า LOM Ratchaburi นะครับมีอะไรเจ๋งๆที่นี่บรรยากาศด้านในเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่แหละฮะ LOM Ratchaburi นะฮะดีไซน์บอกว่าเท่มากๆตรงนี้เป็นเหมืองเก่าฮะลมสมชื่อฮะลมปะทะตัวผมตลอดเวลาแล้วก็ช่วงนี้ลมหนาวด้วย โหข้างในก็แบบว่าเท่มาก เน้นแบบโปร่งโล่งสบายนะฮะกระจกรอบทิศทางเลยแล้วก็ที่นั่งเคาน์เตอร์ต่างๆดูเน้นโทนแบบออกแบบขาวดำอะไรประมาณ feel นั้นนะฮะแล้วก็ชั้น2ก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งชมวิวได้เลย ผมว่าเป็นคาเฟ่ที่ดูออกแบบเท่ๆแมนๆหน่อยนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆดูเรียบๆ take view แบบกว้างๆมองลงไปชั้นล่างนะครับแล้วก็ด้านนี้เรามองไปเป็นกระจกทั้งหมดเนี่ยจะเห็นวิวต้นสนวิวภูเขาสลับซับซ้อนส่วนด้านนอกเนี่ยลมตึงมากนะ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะนอกจากสถานที่ที่เขาแบบว่าทำได้สวยมากๆเครื่องดื่มแล้วก็เมนูที่เป็นของทานเล่นแล้วก็เป็นขนมเนี่ยนะฮะคือแบบตรงปกมากอ่ะส่วนวันนี้ที่จะแนะนำเนี่ยมีอยู่2แก้วนี้นะฮะอันนี้คือลมลาเต้มีกาแฟนะฮะมีน้ำสับปะรดแล้วก็เป็นน้ำผึ้งนะฮะส่วนแก้วนี้ราชบุรีคอฟฟี่ครับผมส่วนเมนูของหวานที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยนะฮะอันนี้คือครัวซองสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสังขยา toast ครับ เป็น toast ที่แบบว่าผมชอบสังขยาเขานะดูเข้มข้นนะพอทานกับขนมปังแล้วก็มีไอศครีมโปะด้านบนนี่โห อร่อยจริงๆฮะครัวซองนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยนะโหแบบนุ่มละมุนอร่อยมากครับแป้งกรอบแบบทานกับวิปครีมตัวนี้ แล้วก็ตัดกับสตรอเบอรี่นะอย่างนี้เลยอร่อยจริงๆฮะแล้วก็เมนูที่เป็นเครื่องดื่มก็ทุกแก้วนี่คืออร่อยหมดทุกเมนูครับ ด้านนอก outdoor ฮะอยากจะเดินออกมาจากคาเฟ่ก็จะเห็นบรรยากาศเป็นธรรมชาติล้อมรอบด้วยภูเขาอย่างเงี้ยนะฮะจุดนี้มองไปจะเห็นคาเฟ่สวยงามชัดเจนเลยที่เหมือนสร้างอยู่บนเนินเขาอันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะตอนแรกผมอยู่บนคาเฟ่แล้วมองลงมานึกว่าไม่ใหญ่นะครับพอมายืนใกล้ๆใหญ่มากเหมือนเป็นประติมากรรมฮะเอาชิ้นส่วนเอาสเตอร์เอาเฟืองของพวกรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละมาสร้างนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นสนิมธรรมชาติเลยฮะ อีกหนึ่งไฮไลท์ฮะคุณผู้ชมนี่มีฝูงนกกระจอกเทศเดินเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าตรงนี้ด้วยนะฮะอารมณ์แบบใกล้ชิดอย่างนี้เลยฮะได้ให้อาหารนกกระจอกเทศด้วยฮะโอ้โห <laughs> ตื่นเต้นดีฮะในส่วนของคาเฟ่ก็สวยอาหารก็อร่อยนะครับแล้วก็มีนกกระจอกเทศมีบรรยากาศต่างๆแบบใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆฮะใครที่ต้องการบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็ชอบนกกระจอกเทศเนี่ยที่นี่เขามีให้สัมผัสฮะแบบนี้ต้องแวะมานะครับที่ LOM Ratchaburi ครับ ใครอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศท่ามกลางขุนเขา มีนกกระจอกเทศเดินเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รวมถึงมีคาเฟ่เก๋ๆ อาหารอร่อยนะฮะ มาได้ที่นี่เลยฮะ LOM Ratchaburi นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วฮะ กับช่วงของ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่